อ้าวนั่งดีๆนั่งดีๆสิบ หัวยี่สิบเอ็ดนาทีเลยตัวน่ะ แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เตรียมสอบมื้อสุดท้าย ว่าแม่นเขาเจ้าสิมาหาอยู่บ่ คุณวิรัตเพิ่นก็สินัดมหกที่หลังสอบมื้อนี่ เพิ่นจะมาพ้อมหกอยากให้มหกไปเรียนหนังสือ ไปเรียนใส่เรียน ไปนำเวียดงานไปนำ ตั้งแต่เรียนซื่อๆนี่ก็นั่งไล่ยำกันแก้ศูนย์อยู่ ก็ย้อนสิเพิ่งไปเรียนถึงไปเฮ็ดงาน จักมันสิ ไผสิบังคับสู ไผสิปลุกสูมากินข้าวไผสิปลุกสูมาอาบน้ำแต่งตัว ไปโรงเรียน สู้นี่พ่อแม่กับพ่อสิย่อดากดมเลยแต่ละมื้อไปแต่ละมื้อใดมาโรงเรียนได้ท่าน แหงใหญ่แหงขี้ข้านหลาย ตัวเป็นขนแล้วอีหยังตัวเป็นขน นี่แหละนั่งเจ้าคอใจแค่อยู่นี่แหละซุ่มตัวเป็นขน ยามเว้นก็นอน ยามกลางคืนก็บ่หลับบ่นอนตาสีตาสั้นตาใสอยู่ มหาลัยขอนแก่นเพิ่นมามอบรางวัล กาลพึกทองคำเพิ่นให้โล่รางวัล กับเพิ่นให้เหรียญทองคำเหรียญหนึ่งเมื่อวานนี่ให้เหรียญทองคำบาทหนึ่งน้ำหนักบาทหนึ่ง อย่างงาม แต่ว่าสิ่งที่ได้กันมันก็สิค่อยมีอยู่หั่นละแต่ว่าโอกาส ทางการศึกษาเพิ่นบอกว่าคันนักเรียนไปแต่นี่เขียนจดหมายให้นักเรียนไปนำถือไปให้อธิการเลยเฮ็ดหนังสือไปถึงอธิการเลยเพิ่นว่า อธิการบดี ผู้ใหญ่โรงเรียน มหาลัยขอนแก่นเพิ่นมาหาเพิ่นมาบอก มาเยี่ยมมายามนำเอามานี่นำ เขาไปหาอธิการได้เลยตึกอธิการมานักเรียนโรงเรียน sisaengtham มา เขาคณะใดขั้นคณะใดเขาเจ้ารับ มันมีอันยื่น อ่านี่เพิ่นเอิ้นอีหยังเนี่ยแฟ้มประวัติสะสมผลงานเนี่ย มันโรงเรียนที่มีความโดดเด่นจังซี่ครับเอาไปพื้นฐานสะสมผลงานเอาไปสมัครวิศวะอันตะ ร้องไปเป็นอย่างบักเกเร ดีกว่าสิมาเฝ้าอีปูนาอยู่น้ำขันขันเคียนนี่ตัว นี่เปลี่ยนใหม่ละติ เต็มที่ก็กินเหล้าน้ำพ่อเฒ่าอยู่นี่สูบยาสูบมาน้ำพ่อลุงอยู่นี่ตัว สิได้ไปฮอดใจ ซุ่มผู้ชายมันน่ะบักสมบูรณ์มันน่ะนะ ใครก็มาหาเรากินเหล้าขาวซื้อเหล้าขาวเลี้ยงผู้บ่าวอยู่เนี่ย เต้นหน้าฮ้านซื้อเหล้าขาวเลี้ยงผู้บ่าว มันสิมีประโยชน์อีหยังเขาเจ้าให้โอกาสเขาเจ้าเปิดโอกาสให้เมื่อวานนี่ก็เว้าเรื่องนั่นดีกี เรียนโรงเรียนเป็นรายวิชาวิชาออกไปโดยที่บ่ต้องไปสมัครเป็นนักศึกษา ลงทะเบียนเรียนลงทะเบียนเรียนสะสมเกรดไว้เรื่อยๆมันเรียนออนไลน์มันเรียนศึกษาโดยตนเองครูนี่น่าสิศึกเอ่อพาเด็กน้อยเรียน ภาษาไทยมันเรียนพื้นฐานอยู่แล้วมันเรียนของระดับมหาลัยไปนำเรียนของระดับมัธยมไปนำมันแฮ่งสิเก่งตัว ครูวิทยาศาสตร์ครูภาษาไทย อีหยังที่มันเก็บวิชาทั่วไปได้วิชาพื้นฐานวิชาทั่วไปของมหาลัยเขาได้วิชาอัน อ่าอีหยังก็วิชาเพิ่มเติมเขาวิชาเลือก มันมีเบิดตัวเรื่องสหกรณ์เรื่อง วิชาซอยชีวิตเด็กน้อยนักศึกษาวิชาทักษะวิชาไฟฟ้าวิชาอีหยังนั่นน่ะมันน่าสิเอามาเรียนนะครูน่ะนะ หาโอกาสแสวงหาโอกาสให้เด็กน้อยแน่อย่าสิแสวงหาแต่หม่องกินเหล้าเมายาอะไรครูก็ได้ เติมกันไปหม่องใดมันสิเสริมกันไปภาษาอังกฤษนี่มันเขาให้เรียนหม่องใดก็เขาไปเรียนไปเสริมเอาพวกทักษะชีวิตของมหาลัยมันมีเปิดหลายวิชา เรียนสะสมหน่วยกิตเอา ไปก็ไปเรียนตั้งแต่วิชาภาค เข้ามหาลัยแล้วก็เข้าเรียนวิชาภาคแล้วก็จบ ได้มาแบบง่ายๆเลย อันนี้ก็เป็น แบบนั้นดีกีมหาลัยเขาเปิดให้สอบให้เรียนเรียนไปก่อนเรียนล่วงหน้าเดินว่าเรียนล่วงหน้า เรียนมหาลัยล่วงหน้า ได้ยินบ่อีเอิญมสามเพิ่นก็ให้เรียนนั่นล่ะมสามมสี่เตรียมไปเรียนขึ้นไป เขาไปสมัครเรียนไป ดีก็สิไปหา ปีบใส่ผู้บ่าวบ้านนั้นบ้านนี้อยู่ตัว บักอานนท์คือกันนั่นล่ะมึงนั่นล่ะมึงอย่าทำทานยังยัก เห็นล้อดอยอยู่ทางอุ้ยล้อล้อโอ้ยหามึงเอ้ยผู้ชายนี่นะ นี่ เบิ่งเอาแนวใดมันสิเปิดกว้างออกโอกาสมันมาให้เอื้อมแล้วมันบ่แม่นบ่อาจเอื้อมแต่กี้มหาลัยมันเข้ายากก็ดอสอบเทื่อเดียวปีละเทื่อสอบตกแล้วก็บ่ได้เข้าถ้าสอบปีใหม่ นี่มหาลัยมัน โน้มลงมาฟ้าสูงยังก้มจูบดาวไปจังซี่ล่ะ อืม เออฟ้าสูงยังก้มจูบดินมันว่า ฟ้าสูงๆแนมไปมันเป็นก้มลงไปจูบดินอยู่ แนมไปสุดหูสุดตาฟ้าสูงยังก้มจูบดินมันว่า โอกาสที่สิเข้ามหาลัยแบบ ง่ายๆแล้วกันโอกาสเปิดกว้างหลายเฮากัน เลือกเอาเลือกเอาเฮ็ดเอาขยายโอกาสเอามหาลัยอุบลเพิ่นให้ทุนเรียนฟรีอันเนี้ย เอ็ม โอ ยู สมัครลงไปในโครงการ เอ็ม โอ ยู โรงเรียนอ่าเครือข่าย ปีกายนี่ก็บ่พากันแนะนำเด็กน้อยเด็กน้อยมันก็ไปสมัครเอาเองปีนี้ก็พากันเบิ่งเนี่ย สมัครเอา สมัครเอาคณะใดก็สมัครเอาสมัครเอาคณะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์ของมขมันก็เข้ายากเขาเจ้าก็คันสมัครได้ก็เอาลงไป เติมกันลงไป อย่างหน่อยๆเขาก็มีชื่อในใจอธิการแล้วล่ะอธิการเรารู้จักโรงเรียน sisaengtham เลย แนวนั้นแนวนี้ก็แนะนำเข้าไปเอารูปอธิการมาเยี่ยมมามอบรางวัลนี่ล่ะ เนี่ยประกอบเป็นอัน ผลงานจากของอธิการมาเยี่ยมมามอบรางวัล sisaengtham จังซั่นจังซี่มันก็เติมกันเข้าไป เหตุจากเหตุเอาบ่แนวใดมันสิเป็นผลงานจากของเพราะว่าเขาให้ส่งแต่ผลงาน ส่งผลงานประกอบแนวนั้นแนวนี้ พากันเฮ็ดพากันสร้างพากันทำพากันไขว่คว้าเอาพากันหยิบเอาอย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปผ่านไปบาดนั้นสิเสียใจที่หลังโอ้ยบ่ฮู้ฮู้จังซี่ รู้อะไรไม่สู้รู้งี้มันว่า รู้จังซี่กูบ่เฮ็ดดอกแบบนี้มันสิว่าล่ะต่อไปโอ้คันเป็นจังซี่กูบ่เฮ็ดดอกแบบนี้ อืม คันกันเป็นจังซี่โอกาสมันดีจังซี่กูบ่ไปเป็นหันไปนี่ดอกว่าซั่น พี่เด้อพี่เด้อมานั่งหน้าพี่เด้อซุ่มนั่นมาใส่เชิญเชิญ บ่ต้องง่วงไปดอกซุ่มอยู่นี่น่ะนะจังน้อยก็เห็นดอกมืดตาขึ้นก็ได้สิพ้อกันดอก เพียงเธอหลับตาหานี่ล่ะ มันสิได้ กินผู้ละเล็กละน้อยตื่มกันไป มีอยู่ไสอีกเพิ่นดักมา ส่วนซันส่วนซันมาเออนี่ล่ะเข้ากิ้วไว้ท่า บ่ต้องปาก มันก็พากัน เว้าเรื่องโอกาสมื้อนี้เขาเจ้าก็สิมาเว้าเอาโอกาสมาให้อีกโอกาสหยิบยื่นบ่ได้ด้อยโอกาสโรงเรียนเฮาบ่แม่นหม่องด้อยโอกาสแล้วโอกาสทางการศึกษาบ่แม่นหม่องด้อยโอกาสแถมสิให้โอกาสคนอื่นไปพร้อม โรงเรียนอื่นก็อยากมาขอเอาต่อมสี่มาหยังมาขอเข้าหมู่บ้านเพิ่นก็ถามว่าสิเด็กน้อยมาอยู่ประจำบ่ มาต่อมสี่อยู่นี่มีบ่ซั่นจังซี่ไปอีก ก็เลยว่ารับตั้งแต่เด็กน้อยนำบ้านนอกนี่ละอยู่นี่ละแถวนี้ขี้คร้านรับหลายหม่องหลายไกลทั้งอื่นทั้งไกลไผมากก็ต้องมาหาอยู่เอาเอง บ่เฮ็ดหอให้อยู่เพราะบ่มีเงินบ่มีเงินจ้างครูบ่มีเงินสร้างนั่นสร้างนี่ให้มันถือว่าเฮาโชคดีแล้วพากันอยู่พากันเฮ็ดเอาสร้างเอาจะขี้เกียจขี้คร้านส่วนมากมันขี้คร้าน คร้านคิด เห็นโจทย์เห็นตัวหนังสือก็บ่พากันอยากอ่านคร้านคิดคร้านอ่านไปนำ คันเขานั่นสอบก็บ่ได้อยากอ่านบ่อยากคิดกาไปแล้วก็แล้วดอกทางหัวมันผ่านบ่ผ่านเนี่ยก็แล้ว บ่ฮู้จักอนาคตบ่ฮู้จักอีหยังเกี่ยวของบ่ฮู้จักว่ามันสิได้ดีอีหยังต่อดีอีหยังนี่ล่ะ บัดถ้าผ่านไปแล้วโอ้กูมาเสียดายเด้กูมาเสียใจเด้พุ่น หาลางคนก็ให้เสียใจย้อนหลังกูบ่น่าเฮ็ดจังซั่นเลยบ่น่าเฮ็ดจังซี่เลยอยู่นั่นแหละ อันนี้ล่ะคือเสียใจย้อนหลังเฮ็ดแล้วเดือดร้อนใจในภายหลังเพิ่นว่าบ่ต้องเฮ็ดคันเฮ็ดจังซี่แล้วมันสิไปเดือดร้อนใจที่หลังอืมแต่ว่าพูดใหญ่พวกครูพวกอีหยังก็เอามาเว้าสู่ฟังมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นประสบการณ์หรือเป็นคติเตือนใจคติสอนใจเขามาให้อีกให้นักเรียนเนี่ยยังได้ฮู้ได้เห็นนำกับพากันเบิ่งเอาพากัน ทำเอานี่ล่ะเด็กน้อยก็เป็นแนวหนึ่งครูก็เป็นแนวหนึ่งผู้หนึ่งก็เป็นแนวหนึ่งก็ไล่กันขึ้นไปเติมกันขึ้นไป ประคับประคองกันขึ้นไปซ้ำตายจากกันซ้ำมันเบิดชีวิตไปจากกันอยู่แต่ละมื้อให้มันดีขึ้นดีขึ้นแนวหนึ่งก็เฮ็ดให้มันดีมันดี สร้างสรรค์สร้างเสริมส่งเสริมเติมกันขึ้นไปเอิ้นว่าโรงเรียนเอิ้นว่า เอ่อหม่องสร้างคนหม่องสร้างอนาคตให้คนอย่าเฮ็ดให้มันดับอนาคตลงไปอย่าเฮ็ดให้เบิดอนาคตอย่าเฮ็ดให้เจ้าของเสียอนาคตตัว ยังอีกหลายปีชั่วสิใหญ่ชั่วสิพอเลี้ยงตัวได้เพื่อหาเงินได้กุ้มปากกุ้มท้องได้ ชั่วสิเลี้ยงเจ้าของได้ก็ยังยากชั่วสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียอีกก็สิยากขึ้นอีกหลายเท่าขึ้นไปอีกนี่ล่ะเรียกว่า คิดดีๆเฮ็ดดีๆแนวใดมัน สิเจริญสิงอกงามขึ้นไปไพบูลย์ขึ้นไปกับพากันเฮ็ดพากันสร้างเอาการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญ มีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเถิด